ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมเก่งอนุชิตลีธนศักดิ์สกุลนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ เจ้า D-Max นะครับ ปี 2007 นะครับ เป็นรถโฟร์วินแท้โรงงานนะครับ ที่ได้ทำการดัดแปลงออกแบบและติดตั้งกระบะดั้มคอกสูงคันนี้นะครับ มีความโดดเด่นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกัน เรามาเริ่มก่อนเลยนะครับ เราได้เปลี่ยนนะครับ ดัดแปลงนะครับรถคันนี้นะครับ ให้เป็นรถตอนเดียวนะครับ และก็ติดตั้งตัวกระบะดั้มนะครับ เป็นดั้มรั้วสูงนะครับ มีรั้วทั้งหมด 3 รั้วนะครับ ก็จะนับรั้วง่ายๆนะครับ 1 2 3 นะครับ รั้ว 3 รั้วตรงนี้ของเรานะครับ บริษัทเราได้ออกแบบมาเพื่อเป็นแบบน็อกดาวน์สามารถที่จะถอดออกได้หากไม่มีความต้องการที่จะใส่รั้วตรงนี้นะครับ ทั้ง 3 ด้านนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เราจะทำเป็นจุดยึดนะครับ เป็นน็อตขันเพื่อจะให้มีการถอดออกได้นะครับ ผมสังเกตง่ายๆ ก็คือจะมีน็อตนะครับ ทั้งหัวทั้งท้ายนะครับ 4 ตัวนะครับ สามารถที่จะขันออกได้ง่ายได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคกระบะของรถ D-Max คันนี้นะครับ มีสเปค ความจุอยู่ที่เท่าไหร่ ความกว้างอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้คือไซส์ตัวความยาวนะครับอยู่ที่2เมตร40เซนนะครับ ความกว้างนะครับของคันนี้อยู่ที่เมตร76เซนนะครับ ความสูงพิกัดอยู่ที่ 80 เซนนะครับ จากพื้นกระบะถึงราวกระบะข้างบนนะครับผม เราจะมาดู detail นะครับของรถคันนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ช่วงล่างเลยดีกว่านะครับ ผมรถคันนี้นะครับได้ทำการออกแบบนะครับ เปลี่ยนเพื่อให้ได้รับน้ำหนักนะครับ ประมาณ 4 ตันนะครับ เราได้เปลี่ยนตัวชุดเพลาลอยนะครับ เป็นของ TCPY นะครับผมตัวนี้เป็นชุดของเพลาลอยสำเร็จรูปนะครับ ที่เอามาถอดใส่เฟืองท้ายเดิมนะครับ จากโรงงานเลยนะครับผมที่โดดเด่นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ผมเป็นขอบ 15 นะครับ รัดด้วยยางนะครับ 31 นิ้วคูณ 10.5 นะครับ R15 นะครับผม LT นะครับตัวนี้ แหนบทั้งหมดนะครับที่เราเสริมลงไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแหนบกอดนะครับที่เราเสริม 1 ตัวนะครับผมแล้วก็แหนบตัวไม้คานนะครับ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ตัวที่ 6 ตัวที่ 7 นะครับ ทั้งหมดก็เป็น 8 ตัวที่เสริมเพิ่มจาก standard โรงงานนะครับผมโดยที่ตัวคันนี้นะครับจะมีโช้คนะครับ 4 ตัวนะครับ ผมเป็นโช้คไขว้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับที่เพิ่มเติมจาก standard มานะครับผม ครับผมเพิ่มเติมช่วงท้ายของท้ายตัวคัสซีรถนะครับเราจะมีตัวขาดลากไว้สำหรับ ลากสิ่งของนะครับไปพร้อมกับตัวรถได้นะครับเช่นสาลี่ที่จะลากแมคโครเล็กนะครับตัวนี้เราติดตั้งเข้าไปเพื่อให้เกิดความอเนกประสงค์เพิ่มเติมขึ้นในตัวรถ D-Max คันนี้นะครับผมส่วนของสีตัวที่พ่นลงรถคันนี้นะครับโดยเฉพาะสีเป็นสี 2K แห้งช้านะครับตัว Speed Hacker ที่เราได้เลือกใช้เพื่อจะพ่นสำหรับรถเจ้า D-Max คันนี้นะครับวิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากนะครับก็มีปุ่ม Up กับ Down เฉยๆนะครับเป็นการกดขึ้นและลงนะครับของเจ้าไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล่องนะครับสำหรับเก็บเครื่องไม้เครื่องมือหรือเก็บ กระบอกอัจจระบีนะครับหรืออาจจะเป็นสายเกี่ยวลากก็เก็บได้นะครับในตัวกล่องอเนกประสงค์ตัวนี้ที่เราติดตั้งลงไปเพิ่มเติมให้นะครับผม ชุดเฟรมคัสซีนะครับตัวนี้เราก็ใช้ระบบน็อกดาวน์ทั้งหมดเลยนะครับผมไม่มีการเชื่อมหรือตัดต่อคัสซีของตัวรถนะครับผมเราจะใช้ระบบยึดน็อต ทั้งหมด4ตัวนะครับของแต่ละด้านนะครับในการติดตั้งตัวกระบะดั้มนะครับของคันนี้นะครับเฟรมคัสซีก็เป็นเฟรมคัสซีที่เราออกแบบโดยบริษัทของเราเองนะครับที่คำนวณและก็การออกแบบรับแรงน้ำหนักกดที่คัสซีนะครับโดยที่มีช่างทีมออกแบบโดยของบริษัทเราเองนะครับผมเราจะใช้ระบบน็อกดาวน์นะครับทุกจุดนะครับโดยที่ตำแหน่งการยึดของแต่ละด้านจะมีทั้งหมด4จุดยึดนะครับโดยที่เราจะใช้น็อตขันเพียงอย่างเดียวจะไม่เชื่อมคัสซีตัวรถใดๆเด็ดขาดนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ตัวท้ายนะครับทั้งหมด4ตัวของแต่ละด้านนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาชมภายในกันบ้างนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับได้มีความพิเศษที่เราได้ทำแล้วก็ตกแต่งไปแล้วจะมีความสวยงามหรือเปล่าเหมือนภายนอกหรือเปล่านะครับ เรามาดูกันนะครับ อย่างรถมือสองของเรานะครับนี่อย่างพวกภายในผ้าหลังคาอะไรพวกนี้นะครับ จะต้องดูใหม่แล้วก็ดูให้รับกับภายนอกด้วยนะครับ พวกคอนโซลนะครับ ตรงไหนที่ไม่ดีนะครับ เราจะเก็บให้ใหม่หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะมาดูการใช้งานของรถ D-Max คันนี้บ้างนะครับผมระบบการใช้งานนะครับ ตัวขับเคลื่อน4ล้อจะเป็นแบบปุ่มกดนะครับ เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับสำหรับ D-Max คันนี้นะครับ ก็มี 2H ก็เป็นการขับขี่ปกตินะครับผม 4H ก็เป็นการขับแบบ High นะครับ 4 Low ก็เป็นการขับแบบทาง ลาดชันหรือทางที่ขรุขระหนักมากนะครับ ในการที่จะต้องใช้4 Low นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับผมตัวนี้นะครับ เกียร์หลักของตัวรถนะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ 5 เกียร์นะครับ เป็น 5 เกียร์เดินหน้านะครับ แล้วก็ 1 เกียร์ถอยหลังนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมในห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับ มีความ ใหม่เฉพาะภายนอกและก็ภายในห้องโดยสารหรือเปล่า ภายในห้องเครื่องเป็นอย่างไรนะครับสำหรับรถมือสองที่เราได้ทำการจัดจำหน่ายให้กับลูกค้าไปนะครับผม ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวรถเราจะเน้นนะครับรถ standard นะครับที่ซื้อมาโดยที่ไม่มีการ เกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ โดยที่ไม่มีการชนมานะครับ ตัวนี้ อย่างเช่นเราจะดูง่าย ๆนะครับ ตัวพวกสัญลักษณ์นะครับ ในการติดมากับตัวถังรถนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อย่างเช่นตัว ฝากระโปรงนี่ก็จะมีคำเตือนนะครับ ในการบ่งบอกนะครับ ต่างๆ อย่างเช่น ตัวน้ำมันเครื่องควรที่จะใช้เบอร์อะไรเปลี่ยนทุกๆ กี่หมื่นกิโลนะครับ ผมตรงนี้ไส้กรองทุกอย่างก็จะบ่งบอกอยู่ในแผ่นตัวสติ๊กเกอร์ฟอยล์ที่ติดอยู่ตรงฝากระโปรงยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับผมภายในห้องเครื่องนะครับ ผมเราก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดให้ดูสดใสใหม่นะครับ ดูดีนะครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ วิธีการเช็คที่จะ ซื้อเข้ามาทำขายให้กับลูกค้าของเรานะครับ เราก็ได้ทำการตรวจสอบ พอสมควรนะครับ ก่อนที่เราจะนำเข้ามาจัดจำหน่ายให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องยนต์รถคันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับผม เบื้องต้นก็จะมาดูที่ตัว แรงดันของหม้อน้ำห้ามเปิดขณะเครื่องร้อนนะครับ เด็ดขาดเลยนะครับ ผมตัวนี้ น้ำก็สังเกตได้นะครับ เราจะ ดูลักษณะเครื่องยนต์นะครับ นิ่งดีหรือเปล่านะครับ เราจะสังเกตดูตัวที่น้ำหม้อน้ำนะครับ ว่ามีฟองอากาศขึ้นมาหรือเปล่านะครับ สังเกตดูตรงหม้อน้ำเลยนะครับผม ตัวนี้ก็สังเกตง่ายๆนะครับ เราติดเครื่องไว้พักหนึ่งก็ยังไม่มีฟองอากาศขึ้นมาเลย ก็แสดงว่าแรงดันของหม้อน้ำก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับผม แล้วเราจะมาดูตัวเหล็กวัดนะครับของ D-Max คันนี้นะครับ สังเกตได้ว่าก็ไม่มีไอนะครับ หรือมีควันโชยขึ้นมานะครับ ตัว D-Max ตัวคัน 4JJ1 คันนี้นะครับผมที่เราได้ทำการจัดจำหน่ายให้กับลูกค้านะครับ รถ D-Max 4x4 นะครับ Single Cab คันนี้ที่เราได้ทำการดัดแปลงและก็ติดตั้งตัวกระบะดั้มลงไปเซ็ตระบบช่วงล่างให้สำหรับการบรรทุกหนักนะครับ เราจะมาดูว่ารถคันนี้นะครับใช้งานได้จริงไหมนะครับลุยงานหนักได้จริงไหมเดี๋ยวเราไปชมนะครับ การใช้งานจริง ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่ารถคันนี้จะสามารถบรรทุกสินค้าได้ทั้งหมดกี่ตัน น้ำหนักตัวรถที่ออกมาจากที่เราผลิตแล้วกี่ตันนะครับ เราจะไปชมพร้อมๆกัน ไปเจอกันในคลิปการใช้งานจริงเลยครับผม